สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ปุ้มขายรถ Isuzu ป้ายแดงนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ ทั้ง 2 รุ่นนะ มีอยู่ 2 รุ่นวันนี้ก็คือจะมี Mu-X 1 คัน แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นรุ่น V-Cross นะครับ เดี๋ยวลูกค้าลองมาดูกันนะฮะว่าสไตล์ของลูกค้าเนี่ยจะเหมาะสมกับการใช้รถแบบไหนนะฮะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้รถ Mu-X รุ่นนี้นะฮะ ก็จะเหมาะกับ ประเภทแบบคนที่มีครอบครัวมีลูก หรือว่าอาจจะยังไม่มีลูกแต่ว่าเป็นครอบครัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเวลาจะไปต่างจังหวัด หรือถ้าอีกแนวหนึ่งก็จะเป็นพวกแนวนักธุรกิจที่ไม่มีเวลาขับรถด้วยตัวเองนะฮะ ก็จะสามารถออกรถ Mu-X รุ่นนี้ได้ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยนั่งสบายนะฮะ มีแอร์ให้ทั้ง 3 ตอนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเข้าไปชมภายในของรถกันนะครับ ครับและนี่ก็คือภายในของรถ Mu-X รุ่นนี้นะครับ ก็คือจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวลองมาชมกันนะฮะ คือเริ่มต้นเลยแล้วกันจากพวงมาลัยเนี่ย พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นหนังนะฮะ แล้วก็จะมีด้านซ้ายปุ่มด้านซ้ายเนี่ยเอาไว้สำหรับ control เครื่องเล่นตัวนี้นะฮะ เครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสแบบ touch screen ก็คือจะมีปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยด้วยนะฮะ แล้วก็ถัดมาที่ด้านขวา ด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับ ไว้ปรับตั้งโปรแกรมขับตามคันหน้า หรือตั้งค่าความเร็วสูงสุดด้วยตัวเองสำหรับ Mu-X รุ่นนี้ ซึ่งมีกล่อง ADAS เนี่ยนะฮะอยู่ด้านบน ซึ่งสามารถช่วยเหลือในการขับขี่ของเราได้มากเลยนะครับ ซึ่ง ลูกค้า ลองมาสัมผัสหรือมาทดลองขับที่โชว์รูมของเราเราก็จะแนะนำปุ่มพวกนี้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับถัดมาจากพวงมาลัยแล้วเนี่ยลองมาดูที่หน้าจอของเราก่อนนะฮะหน้าจอของเราเนี่ยจะเป็นแบบหน้าจอ ขนาด 9 นิ้วนะฮะความกว้าง 9 นิ้ว แล้วก็รองรับระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะฮะสำหรับ Mu-X รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถดูข้อมูลแผนที่หรืออะไร เพียงแค่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับเครื่องเล่นตัวนี้ เราก็สามารถดูข้อมูลแผนที่ของเราได้เลยนะฮะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างแผง control ด้านล่างนี่ก็คือจะเป็นชุดควบคุมแอร์ซึ่งสำหรับรุ่น Mu-X รุ่นนี้จะเป็นแอร์แบบแยกอิสระซ้ายขวานะฮะ สำหรับคนนั่งด้านซ้ายเนี่ยอาจจะชอบความเย็น แต่คนขับอาจจะไม่ชอบความเย็นเราสามารถปรับ แยกกันได้โดยกดปุ่ม Dual ตัวนี้ แอร์ของเราเนี่ยก็จะแยกอิสระออกจากกันนะฮะด้านซ้ายและด้านขวานะฮะแล้วถัดมาที่ชุดเกียร์ก็ยังเป็นหนังเช่นเดิมนะฮะชุดเกียร์กับจับมือกระทัดรัดนะฮะแล้วก็ถัดจากเกียร์มาเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของเบรกมือนะฮะมี 2 ปุ่มเลยนะฮะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นตัว P เวลาจอด ตัว Parking เนี่ยก็จะติดขึ้น ส่วนตัวถัดมาเขาเรียกว่า Auto Hold ตัวเนี้ย จะสามารถใช้งานในเวลาที่เราขับรถอยู่นะฮะ แล้วเวลาเราไปจอดติดไฟแดงเนี่ยเราเหยียบเบรก แล้วเราใช้ปุ่มตัวนี้อยู่เนี่ยรถของเราก็จะไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ในขณะที่เรายังคาเกียร์อยู่ที่ตัวตำแหน่ง D นะครับ สะดวกและง่ายกับการใช้งานนะครับ ขยับมาอีกนิดนึง กระจกของรุ่นเราเนี่ย Mu-X รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะจะมีไฟเล็กๆ อันเนี้ย มันจะเป็นไฟ dome light สำหรับว่าเวลาเราอยากจะดูอะไรเล็กๆ น้อยๆ โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถัดมาที่เบาะเลยนะฮะเบาะนั่งของเราทั้ง1 2 3 4 4 ชุดเนี้ยนะฮะ ของคนนั่งด้านหน้าแล้วก็ตอนที่2เนี่ยจะเป็นเบาะแบบ Coolmax นะฮะเบาะรุ่นนี้เนี่ยเวลาเราไปจอดตากแดดเนี่ยมันจะไม่เก็บความร้อนก็คือระบายความร้อนได้ดีนะฮะ เนี่ยฮะมีให้อยู่ใน Mu-X ทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นทุกรุ่นยกเว้นตัวแรกที่เป็นรุ่น Active นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องโดยสารตอนที่ 2 ของ Mu-X รุ่นนี้นะครับก็ยังเป็นเบาะ Coolmax เหมือนเดิมนะฮะลายอะไรอย่างเงี้ยนั่งให้ความรู้สึกนิ่มนวลแล้วก็ลองมาดูที่ตำแหน่งนี้นะฮะนี่นะฮะ มันก็จะกลายเป็นตัวแขวน สำหรับแขวนของได้เล็กๆน้อยๆอาจจะ แขวนทุเรียน2ลูกได้สบายๆรองรับน้ำหนักได้ถึง4กิโลนะฮะเนี่ยนะครับ แล้วก็มาตรงกลางนะฮะตรงกลางเนี่ยจะมีนี่นะฮะเวลาเราออกไป ยังไงเหมือนคล้ายๆว่าเราอาจจะไปอยากไปแคมปิ้งหรือว่าอะไรเนี่ยจำเป็นต้องใช้แสงไฟหรือใช้อุปกรณ์โน้ตบุ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะช่องเสียบเนี่ยจะเป็นช่องเสียบแบบไฟบ้านนะฮะ แล้วก็2ช่องนี้ fast charger สำหรับ USB นะฮะแค่มี2ช่องนี้นะฮะเสียบเข้าไปก็เป็นแบบ fast charger ด้วยนะครับ สามารถเดินทางไปไกลๆได้สบายๆนะครับสำหรับรุ่น Mu-X ด้านคอนโซลตรงกลางเนี่ยเราจะมีนี่นะฮะ ที่เปิดแอร์เห็นไหมครับเพียงแค่ตรงคนขับเนี่ยเรามีจุดสัญญาณเปิดแอร์มาให้นะฮะเราก็จะสามารถเปิดแอร์ตัวนี้โดยที่คนนั่งสามารถเปิดเองได้ก็คือมีระดับให้เลือกคือ1 2 3 4ให้ความแรงได้4ระดับเหมือนกันนะฮะแล้วก็ยังมีไฟในห้องโดยสารให้ด้วยนะฮะนี่นะฮะสวยงามชัดเจน สำหรับรุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่น V-Cross จะเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งเดี๋ยวเราลองไปดูฟังก์ชันของ Isuzu V-Cross รุ่นนี้กันนะครับเชิญครับ ครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันภายในห้องโดยสารของ Isuzu V-Cross รุ่นนี้นะครับที่พวงมาลัยก่อนพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง นะฮะแต่ว่าจะตัดสลับสีดำกับสีน้ำตาลเพื่อให้รู้สึกถึงความแตกต่างของรุ่นนะฮะก็จะเป็น V-Cross แบบนี้ก็ด้านซ้ายก็เช่นเดิมก็จะเป็นปุ่มปรับเครื่องเล่นตัวนี้นะฮะ เครื่องเล่นหน้าจอ9นิ้วเช่นเดียวกัน มีปุ่มปรับปุ่มรับโทรศัพท์วางสายหรือจะสั่งงานด้วยเสียงสำหรับเครื่องเล่นตัวนี้นะฮะ ถัดมาที่ด้านขวา เหมือนของ Mu-X เลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็น V-Cross ตัวท็อป ระบบก็คือสามารถขับตามคันหน้าได้ หรือว่าตั้งค่าความเร็วสูงสุดด้วยตัวเองได้ที่ปุ่มด้านนี้นะฮะแล้วก็สามารถตั้งระยะห่างจากคันหน้าได้ด้วยได้ 3 ระดับด้วยนะครับ ซึ่งกล่อง ADAS ก็จะอยู่ด้านนี้เหมือนกันนะฮะ คือเป็นตัวท็อปก็จะได้อุปกรณ์ครบๆแบบนี้ไปเลยนะครับ มาถัดมาที่ หน้าจอก็เช่นเดิม ความกว้างของหน้าจอก็คือเป็น 9 นิ้ว ก็รองรับระบบ Android Auto หรือ Apple CarPlay แค่เราเปิดจากโทรศัพท์มันก็จะสามารถ sync ขึ้นมาที่หน้าจอนะฮะ ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาด้านล่างก็เป็นแอร์เหมือนกัน แอร์ก็ยังเป็นอิสระแยกซ้ายขวาเหมือนกันนะฮะ โดยที่กดปุ่ม Dual เนี่ยเช่นเดิมนะฮะ รถตัวท็อปรุ่นนี้เนี่ย เวลาเราไปจอดตากแดดใช่ไหมฮะ หลังจากเราดับเครื่องยนต์แล้วเนี่ย แต่เรายังไม่ได้ปิดสวิตช์แอร์ off ตัวนี้ แต่ที่รีโมทของเราเนี่ยมันยังมีตัวเปิดสตาร์ทปุ่มสตาร์ทจากรีโมทในระยะ 20 เมตรเนี่ย แค่เรากด ปุ่มสตาร์ทตัวนั้นทิ้งไว้เนี่ย ในระยะ 20 เมตร ตัวนี้เนี่ย เครื่องมันสตาร์ทขึ้นมาแอร์ก็จะทำงานให้เราทันทีทำให้เรามาถึงห้องโดยสาร ในขณะที่รถจอดตากแดดเราก็จะไม่รู้สึกร้อนนะครับนะฮะจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ถัดมา นี่อันนี้จุดสำคัญนะฮะเห็นไหมฮะ ปุ่มปรับระบบขับเคลื่อน ในเวลาที่เราไปเข้าลุยในป่า หรือว่าในที่ทุรกันดารเนี่ย ตัวนี้มันจะเหมาะสมมากคือรถรุ่นนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยบอกว่าเป็นขับเคลื่อน4ล้อ แต่จริง ๆ การทำงานของเขาคือขับเคลื่อนแค่2ล้อนะฮะถ้าเราไม่ใช้งานปุ่มนี้คือเวลามันชี้ไปที่ 2S เนี่ย รถของเราเนี่ยจะขับเคลื่อนล้อหลังแค่2ล้อหลังนะฮะเราเพียงแค่บิดปุ่มนี้นะฮะโดยที่เราไม่ต้องดับเครื่องหรือว่าไม่ต้องหยุดรถ แต่ว่ารถต้องมีความเร็วที่ไม่เกินสักประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราสามารถบิดจาก 2S เป็น 4S ได้เลย มันทำให้รถเรารู้สึกเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับ หมุนปุ่มนี้ซึ่งเป็นปุ่มไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องหยุดรถนะครับ แต่ว่าขอเน้นนิดนึงว่าต้องทำที่ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาอีกปุ่มหนึ่งเมนู 4L 4L เนี่ยก็คือ Follow แต่ว่าการใช้งานของเราจะต้องหยุดรถเท่านั้น กดเข้าไปแล้วก็บิด นะฮะ นี่ฮะเฟืองก็จะเปลี่ยน มาเป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Follow ต้องการลุยโคลนหรืออะไรเงี้ยตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไม่จำเป็นที่ต้องลุยแบบนี้เราก็สามารถบิดกลับไปที่ ปุ่ม 2S ได้นะฮะเพื่อให้การทำงานของรถขับเคลื่อนแค่2ล้อปกติ ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดน้ำมัน มากขึ้นกว่าการขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ครับแล้วก็มาที่ตำแหน่งเกียร์ตัวนี้ก็คือเป็นเกียร์ออโต้6 speed 6 เกียร์เดินหน้า ถัดมาตรงนี้เบรกมือเห็นไหมฮะของเราเนี่ย ยังจะเป็นเบรกมือแบบก้านดึงอยู่จะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะแต่ว่าก็ใช้งานง่ายเพราะว่า จับกระชับมือนะฮะแล้วก็มาที่ ตรงตัวเบาะรถเลยเป็นไงฮะก็สำหรับรุ่น V-Cross ก็อย่างที่ผมแนะนำไปตอนแรกก็คือเขาจะให้ความรู้สึกแตกต่างกับขับเคลื่อน2ล้อนิดนึงคือโดยการมีคลิปด้านข้างๆเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเป็นหนังแบบ Coolmax เหมือนเดิม เรามาอยู่กันในห้องโดยสารตอนหลังของ Isuzu V-Cross นะฮะเรายังมีตัว แขวนของนะฮะ นี่ 4 กิโลนะฮะไม่ต้องกลัวแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแอร์ช่องแอร์จะไม่เหมือนรถ Mu-X แต่ช่องแอร์ของเราจะมาอยู่ด้านล่างอยากมีความเย็นก็ดันขึ้นตัวนี้แอร์ก็จะเย็นละก็แยกคนนั่งซ้ายหรือขวาไปนะครับแยกไปแล้วก็มาที่ตัวนี้ช่อง USB แต่ว่าจะมาให้แค่1ช่องเท่านั้นนะครับความกว้างเราเนี่ยก็ยังกว้างเท่าๆกับเทียบเท่ากับ Mu-X พูดง่ายๆก็คือความกว้างของเราเท่ากันกับ Mu-X ตอนที่2ของ V-Cross ตัวนี้มันจะไม่สามารถปรับเอนได้แค่นั้นเองแต่ของ Mu-X เขาจะปรับเอนได้นะครับแต่ถึงจะไม่ปรับเอนได้เนี่ยเราก็นั่งได้แบบสบายๆอย่างนี้นะครับเป็นเบาะ slope แบบนี้แบบเอียงไม่ใช่หลังตรงนะฮะรับประกันว่าสบายแน่นอนครับแล้วก็นอกจาก นี้ยังมีตัวนี้ฮะ เวลาเดินทางไกลๆนี่ ที่เท้าแขนพร้อมกับแก้ววางนะครับ เราก็นั่งสบายๆวางแก้วดื่มน้ำอะไรได้ปกตินะฮะพนักพิงศีรษะเราสามารถดึงขึ้นได้ด้วยนะฮะ เนี่ยนะฮะ ฟึบ ดึงขึ้นได้เพื่อรับกับศีรษะของเรารายละเอียดที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้สำหรับรถทั้ง2รุ่นนี้นะฮะอาจจะพูดได้ไม่หมดในคลิปเดียวนะครับก็อยากให้เข้ามาดูกันที่โชว์รูมแล้วก็ได้มาทดลองขับยังไงผมก็ขอฝากติดตามด้วยถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 081 นะครับ 489 2295 เซลล์ปุ้มนะครับนะฮะจะอยู่ที่เพจ ปุ้มขายรถ Isuzu ป้ายแดงครับยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ